สวัสดีค่ะ เพื่อนๆชาว kokthlok ออนไลน์ วันนี้เนียงขยมจะพาคุณไปเปิดมุมมองใหม่ๆเกี่ยวกับ ศาลอาญาระหว่างประเทศที่กรุงพนมเปญ ซึ่งมีชื่อเต็มว่าองค์คณะชุมนุมชำระวิสามัญในตุลาการกัมพูชา หรือเรียกสั้นๆว่า ECCC ECCC หรือ E3C ที่ดิฉันจะเรียกสั้นๆแบบนี้นะคะ ย่อมาจาก Extraordinary Chambers in the Courts of Cambodia ค่ะ สารภาพตามตรงนะคะ นี่เป็นครั้งแรกของ kokthlok ออนไลน์นะคะ ที่นำท่านมารีวิว องค์กรที่เกี่ยวกับตุลาการ แต่สิ่งที่เรารีวิวเนี่ยแม้จะไม่ใช่ภาพยนตร์ ละคร เพลง ซีรีส์ใดๆก็ตาม และฟังดูเหมือนว่าจะเป็นเกี่ยวกับศาลอาญาระหว่างประเทศอีกด้วย คุณอย่าเพิ่งตกใจไปนะคะ สิ่งที่เราจะรีวิวก็เป็นแค่ episode แรก หรือเป็นแค่ปฐมบท เบื้องต้นของมุมมองที่มีเข้าไปสู่เว็บไซต์ขององค์กรแห่งนี้นะคะ ซึ่งเสร็จสิ้นไปแล้วและปิดตัวไปแล้วในแง่ของการทำหน้าที่เป็นการชำระสะสางคดีเขมรแดงที่กรุงพนมเปญนะคะ และเพื่อไม่ให้รายละเอียดของเนื้อหามีความหนักอึ้งเหลือทนเกินไปนะคะ แอดมินก็จะเป็นการ เล่าปฐมบททั่วไปเท่านั้น แล้วก็มองผ่านเข้าไปสู่เว็บไซต์ หรือเคหะตุมปอนะคะ ซึ่งก็คือเว็บไซต์หรือเพจนั่นเอง แต่ในที่นี้แอดอาจจะมุ่งไปให้กับชาว YouTube ก็คือเป็นช่องของ E3C หรือ ECCC นั่นเองนะคะ ต้องเล่าเพิ่มเติมอีกนิดนึงว่าแม้ว่าองค์กรแห่งนี้เนี่ยจะได้รับเงินสนับสนุนจากทั่วโลกนะคะ โดยเฉพาะตะวันตกเนี่ย แล้วก็ ใช้เงินไปมากสำหรับ ใดๆก็ตามในการ ชำระสะสางคดีประวัติศาสตร์เขมรแดงเนี่ยค่ะ แต่ว่าเงินในส่วนที่จะมาสร้างแพลตฟอร์ม หรือว่าเว็บไซต์ให้มีความทันสมัยอะไรต่างๆเนี่ยแอดรู้สึกว่ายังทำได้ไม่ดีนักนะคะ เราก็จะมารีวิวกันในเรื่องทั่วไปก่อนสำหรับ episode แรก ว่าแต่ทำไมดิฉันถึงอยากจะพาคุณมารีวิว ศาลเขมรแดงหรือศาลอาญาระหว่างประเทศที่กรุงพนมเปญ เรียกกันสั้นๆว่าเป็นศาลเขมรแดงแล้วกันนะคะ ก็ เริ่มมาจากที่หลังจากมีการลงนามสนธิสัญญาที่กรุงปารีสนะคะ โดยเขมร4ฝ่ายแล้วเนี่ยมันก็จะ มีโรดแมพ 3-4 หัวข้อนะคะ หนึ่งในนั้นก็คือมีการเลือกตั้งแล้วก็ เกี่ยวกับเรื่องการชำระสะสางว่าด้วย การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ของกลุ่มเขมรแดงค่ะ คือมันก็เป็นเรื่องที่น่าสงสัยนะคะ ว่าถ้าหากว่าในเขมรทั้งหมดที่มี4ฝ่ายแล้วฝ่ายหนึ่งในนั้นก็คือเขมรแดงเนี่ยเข้าสู่กระบวนการเลือกตั้งแล้วเนี่ย กลุ่มผู้นำเขมรแดงที่ยังเหลือรอดชีวิตเนี่ยจะถูกนำตัวมาขึ้นศาลหรือเปล่า แต่ข้อปุจฉานี้ก็ไม่ควรจะมีขึ้นหรือเกิดขึ้นใช่ไหมคะ เพราะว่า ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยก่อนการเลือกตั้งไม่นานเนี่ยกลุ่มเขมรแดงก็แยกตัวออกไป ดังนั้นเมื่อกัมพูชามีรัฐบาล และรัฐบาลขณะนั้นก็คือรัฐบาลของระบอบฮุนเซนเนี่ยก็ไปลงนามสัตยาบัน กับ ICC เพื่อนำไปสู่การชำระสะสางดังกล่าว ซึ่งก็เป็นมติของ นานาชาติที่เป็นสปอนเซอร์ให้กัมพูชาเกิดสันติภาพขึ้นได้เช่นกัน และจะว่าไปแล้วทุกฝ่ายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งโจทก์จำเลยฝ่ายอัยการ ใดๆก็ตามเนี่ยต่างรู้ตัวเองว่าจะต้อง ต่อสู้กันในชั้นศาลอย่างแน่นอน เล่าให้ฟังอีกนิดนึงว่าก่อนหน้าจะมาสู่คลิปชิ้นนี้เนี่ยดิฉันมีการเล่าเรื่องแบบโฟลว์แบบความจำฉับพลันขึ้นมา แล้วก็ ไป เป็นน้ำไหลไฟดับไปเลย แล้วก็รู้สึกว่าโอเค มันชอบสไตล์นั้นมากกว่า แต่มันเกิดเหตุอุบัติเหตุนะคะ ก็คือว่า ไมค์ลอยเกิดไม่ connect กับ device หรือเครื่องอุปกรณ์ดังกล่าวก็เลยจบกัน ดิฉันก็เลยต้องมานั่งพูดอีกรอบหนึ่ง และการพูดรอบนี้รู้สึกว่า มีความเกรงออกจะเป็นวิชาการไปหน่อยหนึ่ง อย่าเพิ่งเบื่อกันก่อนนะคะ คร่าวๆก่อนจริงๆการเตรียมตัวของ ECCC เนี่ยก็เริ่มมาเรื่อยๆ แล้วก็กว่าจะได้เข้าสู่ก็ 2006 นะคะ แล้วกว่าจะเข้าสู่การไต่สวนของศาล ซึ่งถึงขั้นว่าจะต้องมีการสร้าง อาคารขึ้นมาเป็นอาคารทรงรูป ตัวโอวัลหรือว่าวงรีรูปไข่เนี่ย เพื่อที่จะให้รู้สึกว่าเป็นการไต่สวนที่มีสาธารณชนเป็นพยานอยู่นอกคอกของรอบ ศาลซึ่งเป็นทรงกลมเนี่ย แล้วก็เพื่อที่จะต้องติดตั้งอุปกรณ์แล้วอีกอย่างหนึ่งค่อนข้างที่จะมันใช้บุคลากรเยอะแล้วก็อุปกรณ์มโหฬารมากหลายอย่าง คือไม่ได้หมายความว่า ทุกอย่างไม่พร้อมนะคะ คือความมาตรฐานของ ทางตะวันตกก็อย่างที่เราทราบกัน มันเหมือนกับว่าทางสิ่งเหล่านี้มันต้องมาเตรียมการสร้างที่กัมพูชาทั้งหมด แต่ก็เป็นการตัดสินใจอย่างรอบคอบแล้วของ ICC ที่จะมาดำเนิน การพิจารณาคดีในที่กรุงพนมเปญมากกว่าที่จะไปตั้งต้นในยุโรป แล้วนี่ก็เป็นอีกข้อหนึ่งที่เรามองกันนะคะว่านอกจากเรื่องที่ กลุ่มเขมรแดงไม่ได้เข้าร่วมในการเลือกตั้งแล้วสปลิตตัวออกไปแล้วก็กลายเป็นกลุ่มนอกแถวที่ต่อมา รัฐบาลไปลงนามกับ ICC แล้วก็นำตัวมาขึ้นศาลอาญาระหว่างประเทศดังที่เล่า แล้วอีกเรื่องหนึ่งก็คือ อันนี้ดิฉันสงสัยเองว่าถ้าหากว่านำคดีนี้เนี่ยไปพิจารณาในต่างประเทศนะคะหมายถึงว่าไม่ต้องพิจารณาในกัมพูชาเนี่ย คดีนี้นอกจากจะประหยัด ด้านงบประมาณแล้วเนี่ยก็อาจจะเข้าถึง ในความเป็นไปได้หลายอย่างที่ดีกว่านี้หรือเปล่า แค่ตั้งต้นสงสัยนะคะเพราะว่าจริงๆทุกอย่างมันจบลงไปแล้ว รวมทั้งประวัติศาสตร์ร่วมสมัยของกัมพูชาที่เกี่ยวกับภาคส่วนของ คณะกัมพูเชียประชาธิปไตยด้วยนะคะ เหมือนกับจริงๆแล้วเนี่ยจริงๆหลังจากชำระสะสางในคดีเนี่ยมันควรจะส่งผลให้กับเกิดการถอดบทเรียนเรียนรู้ตามมาเชิงประวัติศาสตร์ต่อประชาชนใช่ไหมคะแต่มันกลับกลายเป็นว่ามันกลับกลายเป็นเหมือนกับดำดิ่งลึกลงไปแล้วก็ ความเป็นเขมรแดงในอดีตที่ถูกพูดถึงเนี่ยมันเหมือนกับ จมหายไปกับประวัติศาสตร์ร่วมสมัยของกัมพูชาเลยทีเดียว อย่างที่เล่าว่ากว่าจะได้เริ่ม set up อะไรหลายๆอย่างเนี่ยก็ปี 2006 ไปแล้ว แล้วกว่าจะว่าความว่าคดีก็เข้าไปในปี 2008 นะคะ ซึ่งถือว่าล่าช้ามากนะคะ แต่ที่มันล่าช้ากว่านั้นคือ กว่าจะสิ้นสุดคดีจริงๆ แล้วก็ปิดศาลที่ศาลรูปทรงกลมรูปไข่ชานกรุงพนมเปญเนี่ยก็ป่าเข้าไป ปลายปีที่ผ่านมานี่เองค่ะ คือปี 2022 <laughs> คือ ว่ากันตามตรงเลยทั้งฝ่ายพระราชอาญาหรือว่า ผู้พิพากษา ฝ่ายทนายซึ่งมีทั้ง co-lawyer ของทางที่เป็น ตะวันตกอาจจะหรือไม่จำเป็นต้องเป็นตะวันตกอาจเป็นประเทศ ใดๆก็ตามที่ใช้ภาษาอังกฤษและภาษาฝรั่งเศสนะคะ ส่วน co-lawyer ท้องถิ่นก็คือชาวกัมพูชาเนี่ย เมื่อแรกเริ่มที่จะ ว่าความนะพวกเขายัง เป็นหนุ่มเป็นสาวอยู่เลยค่ะกว่าคดีจะจบสิ้นก็ บางคนก็แก่ตัวลงไปเลย ก็อย่างที่บอกนะคะทั้งจำเลย ทางในคดี 001 อย่าง ดึดหรือคังเกกเอียวก็เสียชีวิตไปนะคะหลังจากคดีสิ้นสุดไปไม่นาน คนที่เสียชีวิตระหว่างที่เริ่มดำเนินคดีอย่างเยงซารี และ Nuon Chea ณขณะนี้นี่เหลือแต่เกี่ยวสัมพันธ์คนสุดท้ายนะคะที่ยังมีชีวิตอยู่ นี่เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ทำให้ศาลพนมเปญเนี่ยถูกมองว่าเป็นการใช้งบประมาณที่มากเกินไปแล้วก็ เรื้อรังเกินไป กระนั้นก็ตามสำหรับดิฉันแล้วดิฉันก็มีความ ไม่ใช่เป็นความสนใจนะคะแต่ว่าเป็นความ เข้าไปสู่ในวงจรนั้น คือดิฉันเคยไปนั่งฟังการว่าความคดีนี้ที่กรุงพนมเปญที่ ศาลอาญาแห่งนี้ล่ะค่ะ ก็ ในการเบิกความครั้งนั้นเนี่ยเป็นเรื่องของ คดีหมายเลข 002 ผู้ที่ถูกเบิกตัวมาให้การก็คือ Nuon Chea คือต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าโลกตา Nuon Chea เนี่ยเป็นอะไรล่ะ เป็นถูกเรียกกันสมัญญานามมั้งคะว่าเป็นพี่ชายหมายเลข2รองจากพอพจน์นะคะ ทีนี้ประเด็นก็คือว่าแล้วแกก็แก่มากด้วย แต่ขณะเดียวกันเนี่ยการในการขึ้นให้การของแกต่อหน้าบัลลังก์ศาลเนี่ย คือแกมีความฉะฉานมากนะคะ แล้วมันก็ มีผู้คนอยากจะฟังในสิ่งที่แกพูดนะคะ แล้วก็มีเรื่องที่มาก่อนหน้านั้นด้วย คือก่อนหน้าที่จะเริ่มการไต่สวนเนี่ย ทางทนายความของจำเลย Nuon Chea เนี่ยก็มีความลุ่มลึกแล้วก็คล้ายๆกับเป็นพวกหัวหมูทะลวงฟันมาก คือเราเข้าใจนะคะว่า Nuon Chea จะต้องเลือกทนายความของเขาเองขึ้นมา แล้วทนายความคนแรกของเขาก็เป็นเหมือนกับโฆษกประจำตัวของเขานะคะ ซึ่งคอยฟาดฟันกับสมเด็จฮุนเซน ตอนนั้นยังไม่ได้ตั้งตัวเป็นสมเด็จแบบนี้เท่าไหร่ ก็อย่างที่เล่าให้ฟังว่า มันทำให้ผู้คนติดตาม คือมาถึงตรงนี้ดิฉันก็เพิ่งนึกออกนะคะ เพิ่งนึกออกสดๆนี่เองว่า Nuon Chea เนี่ยเคยมาศึกษาด้านนิติศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะ ตอนที่เขายังหนุ่ม คือการที่เขาเป็นชาวพระตะบองอะค่ะ การที่เขาเป็นชาวพระตะบองเนี่ยในขณะนั้นเนี่ยเขาเกิดในปีที่พระตะบองมันยังเป็นของไทยอยู่นะคะ ทำให้เขาได้สัญชาติไทยโดยอัตโนมัติ แล้วเขาก็มากรุงเทพ มาศึกษาที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เนี่ยค่ะ ตอนนั้นรู้สึกจะเป็นศึกษาภาคค่ำในคณะนิติศาสตร์นี่แหละ แล้วหลังจากนั้นหลังจากจบการศึกษาแล้วเนี่ย เขาได้ไปทำงานในกระทรวงการต่างประเทศของไทยด้วยนะคะ เป็นเจ้าหน้าที่หรือว่าเป็นเสมียนตราในกระทรวงการต่างประเทศของไทยที่กรุงเทพนี่เอง เพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่าไม่แปลกที่ทำไม Nuon Chea เนี่ย จะรอบรู้เรื่องกฎหมาย ตอนที่บันทึกอยู่ตอนนี้นะคะ ดิฉันเพิ่งนึกออกเดี๋ยวนี้เองว่าจริงๆแล้วนี่ดิฉันอ่านเรื่องนี้นานมาแล้วแล้วก็ลืมไป ก็คือตอนที่เริ่มต้นที่จะต้องคัดเลือกทนายความเนี่ย Nuon Chea เป็นคนเดียวนะคะ ที่ request ขอ ทนายเป็นคนไทย อย่างที่เล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นะคะว่า co-lawyer เนี่ยจะต้องเป็นชาวเขมรใช่ไหมคะ ร่วมกับ ชาวต่างชาติ ทีนี้ในบรรดาคนต่างชาติเนี่ยก็มันไม่น่าจะแปลกที่อาจจะ หาทนายความที่เป็นคนไทยแต่สามารถพูดภาษาอังกฤษหรือภาษาฝรั่งเศสได้เนี่ยก็สามารถที่จะไปว่าความ ในศาลครั้งนี้ แต่ไม่ทราบเกิดอะไรขึ้นนะคะ ทำให้เขาไม่สามารถที่จะ หาทนายความที่เป็นชาวไทยเนี่ยไปว่าความให้ตัวเองได้ รู้สึกว่าจะไม่ได้รับการอนุมัติจาก ECCC นี่แหละ หรือ E3C นะคะ ดิฉันจะพูดได้คล่องปากกว่า เรียกว่า E3C กระทั่งเขาได้ทนายความที่ ดิฉันคิดว่าก็ดีไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ทนายความคนแรกของ Nuon Chea เนี่ย ก็คือว่าแกจะเป็นเหมือนโฆษกอย่างที่เล่าอะค่ะ วันๆหนึ่งแกก็พอแกจะทำคดีหรืออะไรสัก ที่เป็นความก้าวหน้าของลูกความเนี่ยแกก็จะมาเสนอก็คือมาแถลงข่าว แล้วก็เป็นเรื่องที่ฮุนเซนเนี่ยแบบไม่สบอารมณ์เอามากๆเลยอะค่ะ ก็อย่างที่รู้อะค่ะ ว่า Nuon Chea ก็มีเรื่องพาดพิงไปยัง ตัวของฮุนเซน แล้วก็ตัวของตอนนั้นก็มีเจียซิม แล้วก็เฮงสำริน ซึ่งเป็นอดีตเขมรแดงเก่าที่กบฏไปเข้าพวกกับทาง ฮานอยหรือเวียดนามนะคะ ทีนี้เมื่อมีเรื่องกับฮุนเซนบ่อยๆแล้วเนี่ยท้ายที่สุดแล้ว Nuon Chea ก็สูญเสียทนายความคนโปรดของตัวเองไป เดี๋ยวไว้วันหลังดิฉันค่อยทำข้อมูลของทนายคนนั้นมาให้นะคะ ถ้ามีข้อมูลพิเศษจริงๆ คือความที่มันนานมากแล้วเวลาที่เรากลับเข้าไปดูเนี่ยหลายอย่างที่เคย เป็นกระแสอยู่ในตอนนั้นมันถูกหายไปนะคะ ก็ แม้แต่ปัจจุบันงานของวิกเตอร์คูเป้ซึ่งเป็นทนายความชาว เนเธอร์แลนด์กระมัง แล้วเป็นทนายความคนสุดท้ายคนเดียวหลังจากนั้นคือ Nuon Chea ไม่ได้เปลี่ยนทนายบ่อยนะคะ แล้ววิกเตอร์ คูเป้ก็อย่างที่เล่าให้ฟังว่าความให้จนจาก ดูเป็นหนุ่ม ที่ น่าจับตามองก็กลายเป็นแบบ ดูแก่ไปเลยอะดูแบบ ผ่านการตรากตรำในการว่าความ ยาวนานนี้ แต่ทีนี้ดิฉันเองอะจะให้ข้อสังเกตว่า Nuon Chea เนี่ยขณะนั้นก็อายุมากแล้วนะคะ แต่แกเป็นคนมีทีเด็ดอะ คือแกไม่ได้ทนายความไทยไปแล้วก็จริงเนี่ย ทีเด็ดของแกอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าแกจะต้องคัด ทนายที่เป็น ชาวเขมรอีกคนหนึ่งซึ่งเป็น co-lawyer เนี่ยเป็นชาวท้องถิ่น แกก็ไปคัดเอา ซอนอารุณมานะคะนายซอนอารุณเนี่ย ตอนแรกดิฉันอยากจะเล่าเรื่องกลุ่มทนายของ Nuon Chea วันหลังนะคะ แต่ว่าวันนี้ก็คิดว่า เมื่อแก้ไขคลิปแรกไปแล้ว ซึ่งดิฉันรู้สึกว่ามันเป็นการเหมือนกับรีวิวหนังสือไปเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าตอนนี้เราลงไปเรื่องของทนายของ Nuon Chea ไประยะหนึ่งแล้วจะรีวิวให้เห็นว่า Nuon Chea มีวิสัยทัศน์ทางด้าน นิติศาสตร์ที่เขาเรียนจากธรรมศาสตร์ด้วย จากที่เล่ามาก็เลยนึกได้ว่าเขาเคย request ขอทนายความคนไทยเพื่อไปว่าความในศาลที่กรุงพนมเปญศาลอาญาระหว่างประเทศที่นั่น แล้ว ตัวทนายความที่เป็นชาวเขมรจริงๆเนี่ยก็คือชื่อว่าซอนอรุณ ซอนอรุณเนี่ยอายุมากแล้วนะคะ ซอนอรุณเนี่ยพอเป็นชาวเขมรที่ ติดกับดักในยุคเขมรแดงนะคะตอนนั้นเขาก็โตเป็นหนุ่มแล้ว แล้วก็ พออพยพไปที่อเมริกาไปทำงานทำมาหากินไปเรื่อยๆ กระทั่งรู้แล้วล่ะว่าจะต้องมีศาล เขมรแดงมาตั้งที่กรุงพนมเปญแล้วก็ชำระคดีความของอดีตผู้นำเขมรแดงที่ว่ามาเนี่ย ตัวซนอรุณก็ไปเรียน อันนี้เป็นคร่าวๆดิฉันเอาแต่ความจำจากที่เคยอ่านมาและจำได้นะคะซนอรุณก็ กลับมาที่กัมพูชานะคะไม่ทำงานและลาออกเอาเงินเท่าที่มีอยู่ที่เก็บอยู่แล้วทำงานอยู่ที่ในสหรัฐหลายปีเนี่ยกลับมาเรียนหนังสือค่ะ คือกลับมาเรียนหนังสือที่ พนมเปญนะคะคือต้องเล่านิดหนึ่งว่าพอจะมีศาลอาญา ระหว่างประเทศแล้วกลายเป็นศาลเขมรแดงที่พนมเปญเนี่ย ในช่วงเวลานั้นเนี่ยพนมเปญเนี่ยเรื่องการเรียนนิติศาสตร์เนี่ยเป็นเรื่องของคล้ายๆเป็นกระแสที่คนเขมรเข้ามาเรียนด้าน เป็นนักกฎหมายกันเพียบเลยทั้งผู้หญิงผู้ชายทั้งหนุ่มสาว แล้วตัว ซนอรุณเนี่ยก็ ยอมทิ้งงานที่สหรัฐนะคะเขาก็คงเพื่อที่จะกลับมาเรียน ด้านนิติศาสตร์ ที่พนมเปญ คือการมาเรียนนิติศาสตร์ที่พนมเปญของซนอรุณเนี่ย ก็เพื่อที่เขาเนี่ยจะเอาลายเส้นไปเป็นทนายให้กับ อดีตผู้นำเขมรแดงพูดง่ายๆว่าซนอรุณมีความกระตือรือร้นมากคือเขาอยากจะอยู่ใน ศาลที่จะทำหน้าที่เป็นทนายให้กับอดีตผู้นำเขมรแดงตรงนั้นให้ได้ สักครั้งโดยที่เขาไม่มีอะไรที่จะการันตีเขาได้เลยว่าแม้เขาจะสอบได้เป็นทนาย ซึ่งตอนนั้นเขาก็อายุมากแล้วด้วยและไม่มีอะไรที่จะการันตีว่า อะไรล่ะอดีตผู้นำเขมรแดงคนไหนอย่างเขียวสมพรจะเลือกเขาไหม Nuon Chea จะเลือกเขาหรือเปล่าเพราะมันจะมี list ของชาวเขมรที่อยากจะ ว่าความให้เพื่อว่าจะเป็นการได้โปรไฟล์ของตัวเองอยู่เหมือนกันใช่ไหมคะ ทีนี้การที่ดิฉันได้ไปฟัง Nuon Chea ครั้งนั้นนะดิฉันก็รู้สึกประทับใจมากมันลุกโผล่ขึ้นมาว่าแล้วเราก็เข้าใจนะเข้าใจซนอรุณนี่แหละ <laughs> คือตอนนั้นดิฉันยังไม่ได้รู้จักซนอรุณเลยนะคะคนที่ทำการซักเนี่ยก็ กลับกลายเป็นผู้พิพากษานินนนท์ประธานเป็นการซักประวัติทั่วไปก่อนนะคะ แต่ว่าเวลาว่าความที่ทั้ง ตอนนั้นเนี่ยยังไม่ใช่วิกเตอร์คูเป้ด้วยแต่ว่าเป็นซนอรุณแต่ว่าก็ จะมีลักษณะ คล้ายๆกับว่า เป็นการเล่าเรื่องปูพื้นของตัวเอง ของ Nuon Chea มากกว่า แล้วเราก็รู้สึกว่า ทั้ง Nuon Chea และเขียวสัมพันธ์นะคะมีความกระตือรือร้นมากคือเราจะสามารถมองเข้าไปและเห็นอากัปกิริยาของเขาแล้ว เป็นแบบ tag team มากเลยก็คือว่าในหนึ่งท่านเนี่ยจะเต็มไปด้วยหนึ่งนอกจากจะมี co-lawyer ระหว่างเขมรและต่างชาติแล้วเนี่ยก็ยังมีที่เป็นผู้ช่วยทนาย อีก 2-3 คนทั้ง เป็นผู้ช่วยทนายที่เป็นต่างชาติทนายคนที่สองที่เป็นต่างชาติ ผู้ช่วยทนายของผู้ช่วยทนายอีก คือมัน ดิฉันคิดว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ดิฉันจินตนาการนะว่า Nuon Chea ซึ่งขณะนั้นเนี่ย คงจะสนุก คือเหมือนกับว่าเขาถูกค้อมล้อมไปด้วย นักกฎหมายอะค่ะแล้วตัวเขาเองก็เคยเรียนกฎหมายเมื่อวัยหนุ่มใช่ไหมคะคุณคิดดูสิเขาเป็นชาวพระตะบองนะคะแต่เขาเข้ามาในกรุงเทพเพื่อมาเรียนนิติศาสตร์ที่ธรรมศาสตร์ มันต้องมี แรงจูงใจอะไรบางอย่างใช่ไหมคะ เช่นเดียวกันกับที่เขาเลือกซอนอรุณให้มาเป็น ทนายของประจำตัวของเขาและซอนอรุณก็ทำหน้าที่นี้จนเสร็จสิ้น อย่างสมบูรณ์เขาไม่เคยทิ้ง Nuon Chea แม้แต่ Nuon Chea เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยซอนอรุณก็ยังทำหน้าที่นี้ต่อไป มันมีอีกเรื่องหนึ่งที่ว่ามันน่าเสียดายที่ เรื่องทั้งของ วิกเตอร์คูเป้ซอนอรุณและคนอื่นๆที่เป็นทีมนักกฎหมายให้กับ Nuon Chea เนี่ยไม่ได้ออกมาเปิดเผยอะค่ะของดิฉันเองในแง่ของการให้การในศาลเนี่ยดิฉัน มีความ พิศวาสในการเข้าฟังอย่างมากส่วนใหญ่ก็ไปดูคดีของ Nuon Chea กับคดีของเขียวสัมพันธ์